สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องฮอดดี้ลำเพิ่น Official ครับ เจอกันตอนเย็นนะครับผม อยู่ที่ลานคอนเสิร์ต หรือว่าลานลานลานโอ้ลานนะลานกีฬาบ้านแพงครับ สวัสดีพ่อหลอดครับ โอ้
มาแล้วมาแล้ว
อันนี้มันยังนี่ปาด สาวน้อยลำเพลินโชว์ปาดเพิ่นเฮ็ดสแกนเลยป่ะเนี่ย
แกนเลยเหรอครับ
โอ้ปัดโทมาเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้พอ
อุ้ยแม่นค่อยเว้าเนาะ
ซีเต้นพุ่นติเนี่ยเต้นใหญ่เนี่ย
เป็นขนสอง
เต้นขนสองเต้นหมอลำสองสวัสดีครับสวัสดีครับปาดโทมาเฮ็ดเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้
ไม่
โอ้
บ่ได้ยาก
เต้นขนสอง
เออ
เต้นเต้นหมอลำสอง
สองเส้นได้บ่
ถ้าสองเต้นนี่ทีมชุดก็ยังว่าจักสิพ่อบ่พ่อ
เออ
รถขนสุด
สุดยอด
เนี่ยคือว่าเฮ็ดน้อยๆซั่นพ่อ
คนก็วางสั้นละเอาขึ้นเบิ่งตั้งแต่กี้ปลาราคาสองแสนกว่าเนาะมันแม่นบ่ละบาท
ปาดสองแสนสิที่จังได๋สิคู่กันเอา
บ่แล้วบืนใส่บืนใส่บืนใส่
ผู้สะผู้ละสองร้อยห้าสิบบ่คู่กันเด้สองแสนนี่ปาดโถ่ไปพี่น้องไปเบิ่งทางหน้าคลิปพอดีที่วิศักดิ์พี่น้องว่าท่านได้เห็นอยู่ทางหน้าเป็นจังไดพะนะโอ้ไปเฮาไปเบิ่งน้ำกันตัวไปไปเบิ่งเฮาไปเบิ่งเอาแม่นหยังขึ้นหล่นออกมาพี่หั่นนี่ปาดไก่เครื่องตู้ลำโพงพี่ยังมามีนางล้านอีกอยู่ทั้งข้างพี่นะโอ้ปาดโถ่มันยังจ่อจังไดไปจ่อคักจ่อแน่แท้นี่อุ้ยซับเบสชอช้างมิวสิกตัวนี้แหม
เรื่องทั้งขาดนี่
อาไม่เจอเสียงกลางโอ้โห สุดยอดเลย
วนอีกกุ้งไปละวนหนีละวนละ
เตี้ย
อ่า
เอาวันนี้เหรอ
อ่าเดี๋ยวถ้าอีกุ้งออกจากพื้นที่ปุ๊บเตรียมตัวเลย
โอ้โห ปาดมึงเนี่ยพี่น้องครับ โอ้โห
โอ้เฮามาเจอหัวหน้าผู้บริหารแล้วครับ
เชียพี่น้องใหม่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 เลยย่านกล้องเนี่ย <laughs> เจ้าย่านกล้องเนี่ย <laughs> โอ้ยโอ้ยกล้องพะนะมาเว้ยพี่น้องเฮาติดจอแล้ววันนี้ติดจอแล้วโอ้ยบนเพชรอันนึงอยู่กลาง โอ้โห โอ้ อยู่หันก็มีคือเก่าเด้อครับเด้อ อยู่ข้างนอกอีกต่างหากคนละส่วนนี่ สุดยอดครับ คุณอาบอสมาแล้ววันนี้โอ้
สองวันครับครั้งแรกเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เต็มระบบครั้งแรก
เต็มระบบวันแรกเลยวันแรกวันนี้ครับผม
วันแรกเลย นี้นี้ก็ได้ คืนนี้ก็ได้แล้วคืนนี้ก็เต็มระบบแล้ว
คืนนี้ก็เต็มระบบแล้วครับเต็มระบบไปตั้งมาแรงพี่ละ
นั่นแหละครับ
ป๊าดโถ
นี่ครับ
โอ้โห
มันจะอยู่ในประวัติศาสตร์นะครับเราคือชุดแรกนะครับ
รุ่นตอกเสาเข็ม
รุ่นแรกที่ได้อยู่มันมีคนที่มาสมัครเป็นคอนวอยแล้วก็บอกว่าไปอยู่วงหนึ่งก็ได้นะเขาบอกไม่เอาเขาจะอยู่วงสอง
มีไหมครับ อืม จะอยู่วงสองเท่านั้น
ทำไมครับเขาบอกว่าเขาจะอยู่เพื่อสร้างตำนาน
โอ้โห
โอ้โห
พูดดีมาก
สุดยอด
บอสมาแล้วครับบอสมาแล้วป๊าด
เลย
มาชมผลงานครับบอสมาชมผลงานครับ
โอ้ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
สนาม สนามที่จะลงติดตั้งก็ต้องใหญ่ด้วยนะครับป๊าดผมเสียจังไหนมันสิเบิด ไปยืนอยู่ใส่ ต้องมายืนใส่นี่จังสิเบิดโคมเวทีต้องขยายแบบ สุดๆเลยครับพี่น้อง ขยายสุดๆเลยเนี่ย ต้องแบบนี้เลย ป๊าดใหญ่มาก ใหญ่มากๆสาวน้อยลำเพลินโชว์เบิ่งป้ายรถนะครับผมทุกขั้นโอ้โห จัดเต็ม หมอลำปีแรกเด้อพี่น้องครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ พี่น้องๆแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำ ทุกๆท่านนะครับผม เฮ็ดใหญ่ครับ ทำใหญ่ทำถึง นี่นะเพิ่นว่าทำใหญ่ทำถึงทำสุด บอสโจมาดูแล้วนะครับบอสโจถึงกับต้องมาชม อลังการครับพี่น้อง ถึงกับ ถึงกับต้องมาชมด้วยตัวเองครับบอสมาเบิ่งแล้ว อันนี้บ่ได้ถือแสงถือไฟด้วยนี่ ส่วนแอดมินเฮาก็ ย่างอยู่เบิดมือแอดมินก็ได้สวัสดีครับ เป็นได้ล่ะ สุดยอดเนาะ
อ้ายคือเสียงเป็นจั่งซี้
เสียงอ้ายบ่
แม่น
มันเป็นคือยังเสียงคนเป็นบาดเจ็บมันบ่
แม่น
ถูกต้องแล้ว
เป็นหวัดบ่
ถูกต้องแล้วโยมเอ้ยมันคันมันสิเอาดีนี่มันสิต้องมีแนวเป็นตัวมันเป็นธรรมดา ถ้าจะเอาดีต้องมีแนวเป็น แล้วครับให้รถเพิ่นออกก่อนพี่น้องเฮา รถก็ไม่สุคันอยู่แต่คันหนึ่งจอดพูดคันหนึ่งจอดอยู่พี่น้องครับ ไม่ครับ <laughs> บอดกับ น้องลำแพน มาชมนะครับ โอ้โห เนี่ยมุมนี้เต็มพอดี
โอ้โห
สวัสดีครับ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 
โอ้โห แทบช็อก
โจมาแล้วนะครับผม
โอ้โห
โอ้โห
สวัสดีครับ
ไปเล่นออกกำลังกายมาทางไหน
นี่ครับต้องจอยเด้เพราะใดได้ต้องหุ่นเดิมก็ขึ้นมาเด้
โอ้ยปะโท
เป็นคนตัวเนาะ
ตอนนี้เจ็ดสิบโลนบ่ก่อนเปิดวงที่ยี่สิบเอ็ดต้องเอาลงให้เหลือหกสิบห้า
นี่
มันคือเจ็ดสิบแปด
โอ้ยเขาเห็นได้สามสี่มือแล้ว กินข้าวมูลค่า
ตั้งเป้าหมายไว้ชัดเจน
ตั้งเป้าชัดเจน
เราต้องทำให้ได้ เขาทำได้
เราทำได้
ขยับรถหน่อยครับบอสโจครับ ขยับรถนะครับ รถมาครับ
เขาทำได้
รถมาครับ รถมาครับ
เราก็ทำได้
จังไหนมาบ่ายด่าเข้า
ตีนเขาต่ำแหม
อันเล็กดุกลอยนุ่ยนี่เขาไทยโดนแต่ยุบ
โอ้ ได้อยู่
ถ้ามีคนอุ้มได้ค่ะ
คุณอุ้มได้
เล็กๆน้อยๆ
นั่นว่างจ้อย
ไม่ถ้าอยู่ในเฟรมมีผู้ใหญ่ไม่เป็นไร
ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้นิดนึง
เขาคือนักกีฬาทีมชาติเขาคือนักวอลเลย์บอลเขาเป็นนักบาสฝรั่งมวยอีหยัง ผิวบางล่างน้อยเป็นนักมวยพะนะ
พระเอกวัดถึงกับยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้ครับ แทบช็อก
แทบช็อก
แบบนี้ไม่ได้เลย เพลงฮอดดี้ก็เพลงฮอดดี้เหอะ
ระวังเหยียบโอ้บอแมน ตอนแรกว่ามันอัน ลำแพนเห็นข้างหลัง
เอาไปมาลำคาญ เป็นไรครับมาขึ้นได้ยินข่าวว่าซ่อมฮอดจากโมงจากย่าม
บ่ได้ซ้อมครับเมื่อคืนนี้บ่มีซ้อม
บ่มีซ้อม
ขึ้นอายไปนอนใส่ค่ะ
ครับยุบเมื่อบานครับ
เอ้ามาขึ้นบ่มีซ้อมอีหลีน่ะ
บ่มีซ้อมครับ
เขา
เจะตั้งเวทีวันแล้ว ฮะ
อ๋อ
วิญญาณตัวนั้น
เชียงเป่งตัวข่อยแล้วบัดนี้
ถือตัวนั่นตัวนั้น
ถือตัวอย่างแห้ง
แทบช็อก
แทบช็อกเลยจัดการเลย
เป็นจังได๋คือปาดโถ เบิ่งครับพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะเที่ยวยางไปเบิ่งอยู่มื้อเช้าเป็นจังได๋แล้วสะอ่อน
อ่อน
ใช่
ขึ้นมา
แล้วสะอ่อน
อยู่บ้านของฮอดดีย่างออกมาลองเพลง
เนาะ
ไปอยู่มุมไหนแล้วกู
บ่ได้เรียกไปประกาศ
ตื่นตื่นใจ
ประกาศหาเราจ้างเราจ้าง
นี่แม่มันสุดอีหลี ยิ่งเมียนี่แห้งคิดแบบว่า
ที่แรกมันมามีอันทั้งข้างเนาะมันก็เลยเป็นอืมพอแต่มามีอันทั้งข้างปุ๊บอ้าวแล้วคือยังบิ๊กเมาเทนนี่แหละ
ซอย
ยังบิ๊ก อันผู้จัดการคือยังงานบิ๊กเมาเทนแต่มื้อนี้เป็นไดคือยังงาน
เดินทางแบบ
เป็นคือคอนเสิร์ตบิ๊กบิ๊กเมาเทนเป็นยังไง
มีหูไหมเวทีไหมมีหอหูไหม
หูจังไดเนาะนี่
นั่นดิหู
เฮ็ดเฮ็ด
โอ้ย
เอาเพชรบอก
เฮ็ด
เปิดว่าหูสร้างหูแห่งโชคลาภ
สร้างนี่ไหม
นี่หดหูพะนะ
ว่าท้องช้างหวังรับทรัพย์
เนี่ย
อืม
เอ้า
สาวหน่อยเป็นมันแพงกับว่าแพ้กันดอก
บ่แพ้แล้วเนาะ
เห็น
เห็นแล้ว
นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แพงพระเอกเขาชนะอยู่แล้ว
เออ
เพราะว่าน้ำหนักเขาหลาย
มีพ่อนห้าแดกดากโอ้ย
แม่นหนังอีก โอ้ บีบแกงเก่ง เนี่ย
เอาเอามา ไปแม่วันเกิดอ่ะ หาไปก่อน
เอาพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าแล้วกันครับอยู่ดีมีแห้งลำรวยถูกหวยรวยเบอร์สุขุสุขคนครับ
เนี่ยคลิปหนังไหนเขาลงพร้อมกัน
อย่าลืมครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามา ทักไปที่
อืม
สาวน้อยลำเพลินโชว์
อืม
นะครับแฟนเพจกันแล้วกันครับ
ครับเตง
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทฝ้าวเข้าไปซื้อบัตรซื้อตั๋วครับพี่น้องผู้สัตว์ถาอยู่ในกลุ่มผู้ละผู้ใดมาบ่ได้ผู้ใดมาได้กะมาเจอกันอยู่ที่หน้างานครับนี่สนามกีฬาบ้านแพงคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ
ครับเตง ครับ
สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องเพื่อนสมิครับสวัสดีครับ
เอาน้องปอม